น่ากินจัง <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่ เสร็จแล้ว ทำเองกินเอง อร่อยเอง นี่ไง F11 ครับ มาชมด้วยครับ ขอบคุณค่ะพี่เดว เดี๋ยวนะ ขออนุญาตก่อน เสร็จแล้ว ยำวุ้นเส้นทะเล กุ้งปลาหมึก ทำเองกินเอง อร่อยนะคะพี่น้อง ไม่เชื่อมาลองชิม สาวลาวใต้ทางอุบล สบายดี <laughs> พี่สบาย ยำวุ้นเส้น วุ้นเส้น ดู สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ นี่ เดี๋ยวจะไปกินแล้ว คนไปคนมาไม่ได้กินสักที เฮ้ย ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อนนะ ไว้ตรงนี้ก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวหาเก้าอี้ก่อน ใส่ทั้งกุ้ง ใส่ทั้งหัว ใส่ทำอะไร ใส่หมดทุกอย่าง เนี่ย เอาอะไร เบิ่งກ້ອງกันนะ <laughs> โอ้ย จะแม่นฮ้อนเด้ เป็นเครื่องในก็เบิดเนาะ <laughs> เสร็จแล้ว เดี๋ยวนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่แวะมากินยำวุ้นเส้น ภาษาลาวใต้ ยำเสร็จแล้ว มาละแม่ มา มา ไผสิกินนำ บ่เค็ม บ่เค็ม ฟาด เบิ่งในนี่เผ็ดเผ็ดเด้ บัดเบิ่งในกล้องคือบ่เป็นตาเผ็ดปานใด พี้ บ่เค็มเด้ พี่ที่อย่าสู่ว่าจั่งซั้น บ่ได้เค็มสักนิด